คนละ แตกหนึ่ง แตกเอ้ยแตก แตกปะวะ ชาร์จเลยเนี่ยล็อกเจออีกคนนึง
อยู่ต้นไม้กันเหรอ ตายตาย
ในบ้านแตกสอง แตก โอ้โหต๊อกโดน หลายทางหลายทาง แตก แตกหมด แตก นัดนัด แตก ใช่ป่ะ เองไม่ได้ยิงเหรอ ของต๊อกใช่ไหม ต๊อกปืนอะไรวะ ติ๊กสองกระบอกเอ้ยฟาร์มัสนี่หว่า
ของยังเหลือไหม
เหลือ
ติ๊ก อี เอ็กซ์ สี่ โล่สอง
สี่เลยเหรอ เอาไปสองพอ
ยังไม่ยิงสักนัดเลย
กูไม่ได้ดูอ่ะ ดูดิ
ของของของพี่
ยังแล้วพวกมันวะ
น่าจะน่าจะมันลง เฮ้ยผมยังไม่ได้เก็บเทไหนเลยนะ
เก็บมาแล้ว
ผมยัง
ยังยัง
แปดห้าไป
ระวังนะ
ยา
ฮะ
เออ
นัด
มามา
ข้างนอกแล้ว ได้
drop แล้ว drop เอาโลตั้งดิ
ไม่มีโล่ เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เยอะจังวะ
ในห้องในห้อง
โอ้โห
ชุบดิ
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะก่อน
มีโล่ไหม
รับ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 
เอ้ย
เรียกออกเรียกออก รับรับ
พี่พี่พี่
รับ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 
พี่นัทพี่พี่แม็กสิเรียบร้อย
มีมี
เสียไหม
ล็อกล็อกข้างหลังไว้ เอาโลตั้งล็อกข้างหลังไว้
เออ
แม่งวิ่งผ่านไม่ได้เกิดไม่เกิดมาแล้ว ผมห้าเอาแล้ว เอาเลยว่ะ
โอ้โหเหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ระยะไกล ระยะไกลต้องใช้ซิก
พี่ระวัง เยอะจังวะ
ขึ้นไปแล้ว อ้าวคนละพวกนี่หว่า
เฮ้ย
ยิงไม่ทันไอ้สัส
เหมือนกัน แหมแล้วกูช่วยแคนมันยังไง
แตกปะวะ
เฮ้ยทนาย กูกูเจอทนาย
เฮ้ยขบวนแตกขบวนแตกขบวนแตก
เฮ้ยทนายอยู่ตัวเดียวเว้ยเนี่ย เฮ้ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮียได้เอาอ่ะ
เราจะไปยังไงเฮ้ย
ใช่
เออแล้วไปได้เหรอ
รอมันดันมาดีกว่ารอรอมันดันมาเดี๋ยวผมจะโถมเข้าไป ช่วยช่วย
เฮ้ยขบวนเรือตัวเดียวขบวนเรือตัวเดียว
มามันเติมแล้วมันเติมแล้วมันโดดจุดโดดไปแล้วไอ้หลังมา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 
เห็นว่าหน้าตัวมาแล้วนะ
อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังนี่
เออ
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าข้างหน้า รั้วนอกรั้วนอก
รั้วนอกเหรอ
เออเนี่ยรั้วทางขวาเนี่ย ขวามือเรา
เวลารั้วยาวใช่ไหม
เออ
โอ้โห เอาไว้กูกูเล่นได้เซิร์ฟนี้บอกเลย เอส พี ด้วย เดี๋ยวทำอีกเดี๋ยวจะเอาอีกกระบอก
อยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว แตกไหม
ไป
สวยสวย
ลองกับกูไอสัตว์คนละรุ่นกันไอ้น้องเฮ้ยตะการแล้วพี่
เก็บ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  เก็บดิ
เดี๋ยวเก็บอยู่เก็บอยู่ เฮ้ยพี่อย่าบังมันฟาร์ม
ตอกไม่พี่
กูได้ตะการแล้ว
เฮ้ยมันหลังหลังมาอีกตอกหลังมาอีก ตอก
จัดมันดิ
ไปห้องนู้น
โหพี่กูอิ่มแล้ว
ใจเย็น
ดินไหม
กูได้สกาเนาะได้สกาคิวิวมาด้วย
ดีกว่าเสียนะเว้ย
ขนาดพี่นัทมาแล้ว
ข้างหน้าก็มีนะข้างหน้ามีตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ แล้วมึงเดินวะ
กูอะไรย้อนจังหวะนี้แล้วเจมส์เสียไม่ได้แล้วบอกเลย
เออมีโล่ทันเดอร์ก็ตั้งไปดิ
ไม่มีไม่มีไม่ได้
พี่นัทไป
อยู่ข้างหลัง
ยิงกันแล้ว
โหตึกใหม่ยังเยอะบอกเลย เฮ้ยอย่าออกไปอย่าออกไปจากบ้านอย่าออกไปจากบ้าน
มันอยู่รั้วนอกอยู่รั้วนอก
อิ่มมากเลยเฮ้ยเอ้ย อยากดิสมากเลย
ตัวใหม่แม่งไม่เฟี้ยวเลย
เฮ้ยกูมีเด็กอันเดียวเนี่ย
เอาครับผมเอาครับผม
เอาไปมาเอาไปพี่นัท
เอาครับผมอันนึงกับพี่ต๊อกอันนึงเฮ้ย
ผีมากูเยอะแล้วกูสามมาแล้ว
ดรอปแล้วดรอปแล้ว ที่มันไม่เอาโล่มาเลย
เก็บทิ้งไอไอแก อย่าทิ้งให้เห็น ทิ้งเห็นต่อหน้ากูจะเก็บ
ไอพีขึ้นเขาแล้ว
นายได้พี่ป่ะ
อุ้ยเหี้ยเกือบตายไอพียิงกู ตายตัวนึง
ไอ้ต๊อกอยู่หน้าแล้วต๊อก
อืม
ไหวเปล่าไหวเปล่า
มาแล้วมาแล้วหน้าบ้านมาแล้ว
เออข้างหลังก็มา ต๊อกต๊อก
อุ้ยมาเยอะด้วย
ใส่ก้านะต๊อก
มันขึ้นบนบ้านเหรอพี่นัท
พี่พี่พี่
นัทใจเย็น
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย พี่พี่พี่ตายพี่ตาย อย่าข้างหลังหลุดมาได้นะไอพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
เออ
มันยิงโล่อ่ะพี่นัท
ตายหมดไอ้ตัวนึง หมดหมดหมด
แตก
ตายหนึ่ง
หมดอีกหนึ่ง ไฮไลท์ไฮไลท์ พี่พีกูจะไปเก็บเอพี
มีกี่ตัวพี่นัท
มีสองมีสอง
เฮ้ยพี่กู
ไปเก็บดิ
กูจะไปเก็บเอพีเฮ้ยมันพี่เขาเก็บเอพีแล้ว เฮ้ยมันมันเก็บมันจะดิ้นอ่ะ
ต๊อกดูไว้นะต๊อก
เออ
โอ้ยพีกูไอ้เหี้ยเอ้ย
นัทมันวิ่งแล้วมันไปข้างรั้วแล้ว
แม่งไอ้สัตว์
อ้าว
แม่งเก็บเอพีกูไปไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้มันเงียบอ่ะพี่นัท
เก็บของแป๊บนึงพี่กูอิ่มกูอิ่ม
เอสพีอยู่ไหนวะ
เอพีไม่หูยี่แม่งเก็บไปแล้วเข้าตู้เย็นไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเอ้ยมือกูสั่นเลยสัตว์ โคตรเยอะเลยไฮไลท์กูอีกแล้ว
โถมออกไปไหมพี่นัท
เอาดิ
เฮ้ยพี่เก็บของดิเฮ้ยใครเอายากูไปวะ
นัทไม่อยู่มันอยู่
เฮ้ยพี่เก็บของดิสเลยไอ้เหี้ย พี่เก็บของดิสไปเลยเก็บของ
แตก
สวย
กูเก็บของดิสไปไอ้กูจะ
นัทเก็บโล่มาตั้งก่อน
กูเอสพีกูไม่ได้อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเก็บแค่เอื้อมไอ้สัตว์
นัททำไมวะ
ไอ้เหี้ยพีกู
เร็วๆ
ใครทำอะไร
พี่กูเก็บเอสพีได้เมื่อกี้ไอ้สัตว์
ตั้ง ของต้องต้องเก็บของต้อง
พี่ต๊อกเก็บของเร็วๆไอ้เหี้ย
เอา
มึงไปเก็บข้างในบ้านนู่นไปเก็บในบ้านนู่น
มาเก็บหน้าบ้านอีกหน้าบ้านของเต็มเลยเนี่ย
ของเต็มเลยในบ้านอ่ะ
โอ้โหไม่บอกกูวะ
เฮ้ยพี่ขึ้นเขาไปแล้ว
เก็บอยู่เก็บอยู่ใจเย็น
โอ้ยปีกูไอ้สัตว์พี่เก็บของหน้าบ้านผมดิดไปดิ มันมาอีกแล้ว
ถอยออกดิ กำลังดูดกำลังดูด
ไอ้เหี้ยเร็วๆพี่
มีคนมา
ดิดไปเลย เร็วๆดิกูอิ่มมากเลยพี่ ไอ้สัตว์กูเก็บหมดแคนเลยพี่ไอ้กดเทสกดเทสหน่อยกดเทสหน่อยพี่กดเทสหน่อยพี่ต้องมากดเทสกับผม
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
กด F พร้อมกัน
กูไม่ได้ดีเอ็กเลย
กด F กด F กด F
อ้าวหลุดไอ้เหี้ย
เออสวยนั่นแหละไปดิดดิ
อ้าวแล้วกูอะไรสัตว์
กดเทสใครยังใครเหลือคนเนี่ย
โอ้ยเกมกูตาย
โอ้โหพี่
โอ้
อะไรเนี่ยกูสาได้ไฮไลท์แล้ว
คิดไม่ได้
สไตล์ก็แตก
มันดันมาแล้ว
อ่าน